งานวันนี้นะคะเป็นงาน mami X บอส โนอึล Puppy Love Day ค่ะ ก็จะเป็นงาน fan meet ของทั้งคุณบอสคุณโนอึลเป็นพรีเซนเตอร์ลิป mami Puppy Love Tint ของเราค่ะ
ต้องถามว่าทำไมถึงเลือกเป็นบอสโนอึลคะสำหรับผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ
ค่ะก็จากที่ได้เคยเจอทั้งสองท่านมาก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกพรีเซนเตอร์ค่ะ เราได้เห็นว่าเขาดูเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ใส่ใจเริ่มดูแลผิวพรรณของตัวเอง แล้วเขาก็มีค่อนข้างหลากหลายมุมของเขาได้เห็นความมุ่งมั่นของเขา มุมน่ารักของเขา มุมสดใสของเขาก็ค่อนข้างครบครันดูเหมาะสมกับแบรนด์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ
อยากให้พูดถึงตัวผลิตภัณฑ์ว่าเป็นยังไงบ้างครับผมความพิเศษ
ค่ะ mami Puppy Love Tint นะคะ เรายังคงคอนเซปต์ของความเป็นธรรมชาติ ซึ่งส่วนผสมหลักของเราก็จะมีจากองุ่นแดง white strawberry goji berry แล้วก็อะโลเวล่าค่ะ แล้วก็เพนทาวินที่เป็นมอยเจอไรเซอร์จากข้าวโพด ซึ่งอันเนี้ยคอนเซปต์ของแบรนด์ แต่ว่าในคอนเซปต์ของตัวลิปอะค่ะ เพราะว่าเราอยากจะขยายกลุ่มลูกค้าให้กว้างมากยิ่งขึ้น ไปตั้งแต่น้องๆนักเรียน นักศึกษาจนไปถึงวัยทำงาน ก็เลยมานั่งคิดกันดูว่าอะไรที่จะสามารถเชื่อมกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยได้ทั้งหมด ลงเอยกันด้วยที่ว่าเป็นความรักที่น่าจะลิงก์เขาได้ แล้วก็ย้อนกลับไปถึง puppy love ความรักในวัยเด็กที่หลายๆท่านน่าจะได้มีประสบการณ์มาก่อนแล้ว ก็เลยเป็นจุดเชื่อมโยงของเราระหว่างผลิตภัณฑ์ไปถึงลูกค้าทุกๆกลุ่มของเราค่ะ
อ่ะมาถึงพรีเซนเตอร์สองคนเราเป็นผู้ถูกเลือกรู้สึกไงบ้างครั้งแรกที่เขาตัดสินใจว่า
ก่อนอื่นครับ <laughs> ดีใจครับ วันที่รู้ว่าตัวเองได้กับพอสก็แบบดีใจมาก แล้วก็แบบเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกของพวกเราเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
ก็ ก็จะทำให้เต็มที่ในฐานะพรีเซนเตอร์เลยครับผม
อืม
ใช่ครับผมก็ดีใจเช่นกันครับดีใจก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่แบบที่เราเนี่ยได้เป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรกด้วยกับ mami ด้วยก็ต้องขอบคุณทาง mami นะครับขอบคุณ คุณแพตตี้นะครับผมที่เลือกพวกเราที่ให้โอกาสพวกเราเนาะก็พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ครับแล้วงานในวันเนี้ยพวกเราก็จะส่งมอบความสุขความน่ารักความสดใสให้สมกับ Puppy Love แน่นอนครับ
จริงๆได้ลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้างลองทาแล้วหรือยัง
ลองทาแล้วครับ
ใช่
ของผมก็คือใช้จริงๆคือติดตัวไว้เลยติดบนรถไว้ด้วยติดทั้งบนตัวไว้ด้วยเงี้ยเพราะว่าแบบคือเหมือนแบบช่วงนี้เราทำงานบ่อยเราใช้เหมือนเราต้องใช้ลิปอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้ววันไหนที่เราไม่ได้ makeup อ่ะเราก็ต้องแบบคือถ้าปากเราแบบรู้สึกว่าสีซีดหน่อยเราก็เริ่มแบบไม่ค่อย self แล้วอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าติดไว้
ชมพูขึ้นมาหน่อย
ใช่ครับคือมันก็คือทาปุ๊บหน้าก็คือแบบเหมือนขาวสว่างขึ้นด้วยใช่ครับ
อ่ะแล้วโนอึล
เหมือนกันครับผมก็จะพกติดตัวตลอดเวลาแล้วก็จะมีสีหนึ่งที่แบบผมใช้เป็นประจำเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็น daily use ที่ดีมากๆเลยผมแบบใช้เป็น Sweet Talk ครับผมก็ทาตลอดเพราะว่าผมเป็นคนชอบเลียปากแล้วปากก็จะแห้ง
เราเรียกอ่ะ
ใช่ครับผมก็เลยมันแบบอุ๊ยแต่อร่อยนะ
เอาก็คือเวลาหิวก็คือแบบ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
แพมๆไปด้วยเหรอหรือไง
ครับผมแต่สีสวยด้วยแล้วก็แบบรสชาติดีด้วยครับผม
อืมอ่ะอยากให้เราพูดสองคนว่างานวันนี้เป็นมีอะไรบ้างหลังจากนี้ไป
ครับผมงานวันนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับที่จะมีแฟนมีตอนเย็น
ครับผมก็จะมีความ สนุกความหลากหลายเนาะความน่ารักหรือความใกล้ชิดกับแฟนๆเงี้ยครับผมก็ต้องรอติดตามครับเพราะว่าพวกเราทั้งสองคนเนี่ยมีเซอร์ไพรส์มากๆเลยจริงๆมีเซอร์ไพรส์แบบว่าทั้งเรื่องของเพลงเนาะเรื่องของโชว์ต่างๆเรื่องของเกมต่างๆพูดเลยว่าพวกเราก็ไม่เคยที่จะแบบทำแบบเล่นแบบนี้ที่ไหนเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เป็นครั้งแรกของพวกเราก็อยากจะฝากด้วยครับผม
ครับผมก็รับรองว่าเซอร์ไพรส์เนี่ยประทับใจแน่นอนครับผมเพราะว่าไม่ว่าจะ เกมหรือเพลงต้องบอกว่าทางเราแล้วก็ทางแบรนด์ mami เนี่ยก็ตั้งใจจะแบบเตรียมมาเพื่อให้แฟนคลับทุกคนได้มีความสุขที่สุดแน่นอนครับผม
อ่ะในส่วนของผลิตภัณฑ์เราตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างสำหรับปีนี้
ก็ปีนี้นะคะก็ตั้งเป้าไว้ให้เติบโตมากขึ้นจากปีก่อนตอนนี้แบรนด์ mami จะครบปีแล้วค่ะเราก็ตั้งเป้าว่าเราอยากจะขยับขยายเติบโตไปทั้งประเทศเพื่อนบ้านไปประเทศจีนค่ะแล้วก็ที่สำคัญปีนี้ค่ะเรามีเพิ่มลายผลิตภัณฑ์ด้วยไม่ว่าจะเป็นกันแดดแล้วก็จะเซรั่มสูตรใหม่แล้วก็เราจะเพิ่มผลิตภัณฑ์ในส่วนของลิปด้วยจะมี lip care ออกมาให้ทั้งสองท่านได้ถือด้วยเช่นกันค่ะแล้วก็มีหลากหลายพวก body care ต่างๆก็จะเริ่มโฟกัสตอนนี้ได้เริ่มติดต่อกับที่โรงงานเกาหลีเริ่มผลิตสูตรแล้วด้วยค่ะก็ ทั้งหลอดทั้งปีมีกิจกรรมแน่นอนค่ะ
อืมอ่ะอยากให้พรีเซนเตอร์ฝากผลิตภัณฑ์แล้วก็ติดตามซื้อได้ที่ไหนจำหน่ายได้ที่ไหน
ครับผมก็ฝาก mami Puppy Love Tint ของพวกเราด้วยนะครับผมก็มี3สีให้เลือกด้วยกันนะครับได้แก่
อ่าใช่ครับ
Fancy You Sweet Talk แล้วก็ Late Night นะครับผมก็สวยทั้งหมดเลยนะครับผมผสมกันก็ยิ่งสวยกันไปใหญ่นะครับผม
ใช่ ใช่แล้วครับถ้าสมมติว่าเลือกไม่ถูกว่าใช้ลิปสีอะไรเนี่ยก็เลือกทุกสีได้เลยเนาะมี3สีผสมกันได้หมดเลยนะครับผมก็สามารถติดตามข่าวสารต่างๆได้ที่ Mami Cos Official นะครับผม ครับขอบคุณครับ